สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี FC ทุกท่าน สิพาขึ้นไปเบิ่งนางลอยก่อน เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ หลังจากที่ผัวบ่อยู่เนาะ อยู่กับลูก อยู่กับลูกสองคน กินข้าวกินน้ำกับหยัง ไก่ขึ้นเฮือนอีกเลยนะ
ไม่ดอกอันนี้
ห้วย ไก่ตัวนี้แฮงตัวใหญ่ จับปิ้งโลดนะ <laughs> สบายดีนะ สบายดี สบายดีนางลอย
สบายดี
สิอันน่ะบ่นี่ ชงนมให้ลูกบ่
ชงนมให้ลูก
ชงเป็นอยู่
โดย
น้ำนะเบิดแล้วบ่ น้ำนะ
น้ำ
น้ำที่ซื้อมาให้นะ
หมดแล้วเด้
เอาหยังถ้าชงบัดนี้
น้ำตุกเดียวแล้วพุ้นอยู่นั่น
โอ้ เหลือตุกเดียว
โดย
ชงจักบ่วงนี่
สอง
สองบ่วงบ่
สองบ่วง
น่ะ เหีย <laughs> กะอย่ามัน ปัดลงเด้อ มดสิขึ้น มันได้กลิ่นคือหยังในมด นมมันหอมเด้
โดย เจ้าเทียนเด้อ ก็เลยได้เอาเนาะ
เหลือขวดเดียวติ แซ่บบ่มะขามนะ
ตีเราเอาติ ไปหาของ
โอ้ย บ่พอ บ่พอดอกน้ำซั่นน่ะ
นี่ด้วยนะ
น้ำหัวเสือคือกันบ่นี่
โดย
ชงนมให้ลูกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แกงเอาก็ได้ มันจังอันน่ะ เอามาใส่เบิดแล้วบ่ขวดนมนี่
ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
เบิ่งฮะ นี่มันได้แล้ว จริงแกงมันนี่มันก็อันนั้นแล้วนี่แกง มันก็แตกแล้ว
ไก่ฮะ ไก่ไปกินข้าวไปลูก ไปไป
ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว มันละลายแล้ว เอ้ยหิวนมหิวนม มันดูดเป็นแหละเนาะ
มันเป็นแล้ว
เป็นแล้วมือซื้อมาทำบิดกินยังบ่เป็น
ยังบ่เป็น
นมแม่ก็ให้กินน้ำมันจะบ่
กิน
เป็นหิว หิวนมบ่
นมให้
<laughs> หิวเอง
ไม่อยากช่วยเหรอ ไปช่วยจะรู้
ไก่เคยไปกินเขาแล้วได้นะไหลแม่นาง
ไปไป
สอบเขาคนก็
เชียงตัวไหมเชียงตัวไหม
<laughs>
เชื่อเชื่อเชื่อ
ว้าว
เชื่อ เชื่อปวดด้วยฮะแล้วกัน
เออบ่ได้นะไก่มันเคยได้กินมาจากเนาะ
ด้วยครับ มันเคยกิน
มันเคยกิน
โด
มันสิเบิดย้อนไก่และเขาเจ้าเนาะ
โด ขึ้นมาไวๆขึ้นมาไวๆ
สิรับแล้วได้บาด อะไร
นี่ปล่อยตั้งคือว่ากินช่วยกัน เนี่ยเรือมูดเอ็มบอก เฮ้ย
กบนี่กินบ่เบิดบ่เขียดนี่นะ
ง่าย
กินบ่เบิดอยู่ มุ้ยกินบ่ได้เนาะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้มันก็เลยยังบ่เบิด
ก็เมียจะเด้อ
ฮะ
ก็เมีย
ว่ายังก็
มันตกไปเด้อ
โอ้ฝนตกเลยเด้อ
โดย
เจ้าก็เว้าภาษาลาวนึกว่าข่อยฟังบ่ฮู้เรื่อง <laughs> ไปบ่ไปอยู่นำข่อย ไปบ่ ได้กินขนมคุมื้อได้ไปบ่
บ่ ข่อย
บ่
บ่ไปบ่
แม่ข่อยบ่ไป
คิดฮอดแม่ข่อย บ่
บ่ ไปบ่ไป
ข่อยบ่ไป เพิ่นบ่ไปเพิ่นว่า เป็นหยังคือบ่ไป เป็นหยังคือบ่ไป มีหมู่หลายได้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดทำน้องลูก
เคยไปเมืองสน
ไปเมืองชน สิไปบ่มานี่ ไปบ่
บ่ นี่แม่ข่อยพังแม่ข่อยเวีย ขอข่อยเมือเนี่ยข่อยไป
เพิ่นบอกนั่นเด้อก็
มันว่า ทาก่อนทาพอก่อน
โอ้ถ้าพอข่อย
โดย
ถ้าพอข่อยมาสิไปนำ บ่
ไปนะ
แม่ป้าให้ปะปะผักปะ
ถ้าแม่จะไปได้จะสิไปบ่
กูไปกูไปกระโดดกูจะให้เอ็มปีก็ได้ บัก
แกบักอันนี้
ไกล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 
ไม่ให้แกบ่เห็น
พุ่นพุ่น
เข้าบ่พุ่นเข้าบ่นอนจ้ะแล้ว
ไปลูก
บ่เห็น
เข้าบ่นอน
นี่กระดองไกล
ฝนตกแล้วบาด
ปล่อยไว้
นี่คุณเจ้าแค่ตั้งอย่างเลย
ว่าจะได้
ตัว
อืม
บ่บานเลย
ไปลืมมันใช้สายแบตเนาะ สายเสียบโคมนะบอก
โดย
ไฟเนี่ยมันหุ่งอยู่บ่หมูกลางคืน
ไม่ได้หุ่งแล้วมัน
บ่มีไฟบ่
ดับเอง
มันดับเองนับจากโมง
8 โมง
อ๋อสงสัยมันบ่มีแดดเนาะ
บ่มีแดด
มันบ่มีแดดแล้วมันบ่นั่น
กลัวเก่าเจ้าวะ กลัวอะไรด้วยตาขับกลัวเก่าง่าย
สิกินข้าวกับหยังตอนเที่ยง
กินมะขามนี่แล้ว
กินมะขาม
โดย ลูก
บ่พิษหรอวะ
มันบ่พิษ
เออมะขามน่ะกินได้เนาะ
กินได้
เขียดกินบ่ได้
อยากหลับเด้
เอานอนแล้วแหละ ใช้หมอนน้องนะ ใช้หมอนเด้
บ่เห็น
อ้าว
อยู่ไหนพูด
เอามูลหมอนน้อง
ไปลูกมา ทั้งหมด ลายเติบอีก
ยังหมด
นี่ลาย
ใช้
นี่
มันกัดลูกจะเด้อ
นั่นน่ะ
โอ้ยหมด
ลายพูด ที่ทางหันก็ลาย
กัดเจ็บแท้ได้หมดอันนี้นะ
เจ็บเลย
บนน่ะบนนอน ค่ะโอ้ยเพิ่นว่าหมดบนนอนน้องเพิ่น อันยับมาพี่ยับมามันได้กินดีเขาว่า
มันนี่
มันได้กินนมเลย
ยาวๆอยู่
หมดขึ้นเฮือนแล้วบัดพี่น้องเอ้ย ซอขีดหมดกระเบิด เป็นห่วงคนหน่อยนี่แหละ
ตะโตตาตะโตตา
มาจีบได้อยู่นี่อ่ะ
ฉันออกฉันออก ผมมีไม่พลอยบ่
บ่
เอายังสะกวดลงไป
เสือ
เสือบ่
เสือ
เอามาดูอีนางเสือนะ มาดู
เป็ดอายอเฮ้ยตีเตียอายอไหน
สิปัดลงให้
เป็ดอะไร
นางคุณนี่เก็บปุ้งวะ
เป็ดอายอไหนตีตี
นางว่าตกนะ นางว่าไก่อ่ะ นี่นะ
เออ เลิกเลยพูดอะไร
โอ้ยเสียงเบิ่งมาสิปัดออกให้
มีหลายพูด
นี่มะขามจะเลยมันแห้งหมักนี่ เอ้า
เอาไว้ไหม
มันแห้งหมักแล้วนี่นะ เจ้าอย่าเห็ดเหี่ยเด้อ เจ้าอย่าเห็ดเหี่ยใส่เฮือนเด้อ โมจิขึ้นเด้อ เจ้าอย่าเห็ดเหี่ยใส่เฮือนมะขามนะ กินแล้วเจ้า ถิ่มลงตาราง กาบมันนะ เด้อ
โอ้เพิ่งเฮ็ดจังได้
หมดจังบ่จื้อ
เนี่ย ว่าเพิ่ง อืม
หมดขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย ปัดลงให้เพิ่นก่อน มันคือหมากแต่ต้องแค่ฝนตกมันมีมันอยู่เนาะ
บ่มีคนอยู่
หมดมันก็เลยขึ้น
ว้าว
หมดนะเด้หมดงามนะ
เออ เดี๋ยวเข้าไปในเมืองอย่าซื้อซอมาขี้ ซื้อศอกซื้อซอพอดี ลูกที่อะไรอีกเนาะ
หมดสิกัดลูกเพิ่นเลย ที่นอนน่ะก็เต็มเบิดเลย
เงียบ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 
ที่นอนตัวไหน
นี่แหละนี่ หมอเอื้อยเอาออกให้ดีกว่า
ทั้งหมดนะ
เออ สั่นเอาให้ ชีแหละชีวิต
โอ้หมดอีหลีเลยนะพี่น้อง
โอ้ยข่อยหากระปัดลงนี่
หมด มาเป็นกองพันเลย รับเลยบ่ลูกมา
นับเลย
เออ ปัดหมดบ่
นี่ ปัดหมด <laughs> เก็บแน่เสือน้องนี่ จะไหนหมดเสียนั่น เก็บเออ
ตำหมักแตงใช่บ่นี่คือหมุนอุ้ยปุ้ยครับแท้
หมักแตง
อันนี้ต้มหวานต้มน้ำหวานนั่นดี กิจกรรมของนางเด้อพี่น้องเลยเนาะ
ต้องกินตลอด แม่นบ่นั่งเลย
โด
นางใหม่ต้องกินตลอดเนาะ
กินตลอดนะ
โอ้ยไหลหมด
เออได้มีซอขีดอยู่
ไม่ใช่
อันน่ะนะห้อยขีดนะ
เบิดแล้ว
หมดเลย
ไอ้ขีดเบิด
เพิ่นนี่แหละขีด
หัวเขาแล้ว
อาแม่นบ่
ลูกนี้ ความว่าหัวมันดอยลงผู้ใด ตามหลักให้หัวมัน
สั้นขึ้น
สั้นขึ้นพี่น้องบ่อยหัวมันดอยไป
<laughs>
เดินนางลอย
จะคือเห็นหัวลูกจะดอยเถอะซะ หรือว่าหันหัวไปพิษบ่จัก หันมาทางนี้บ่
เอานอนแน่นี่สบอได้ว่านอนไปทางขวาง
นอนทางนั้น
แบบนี้แล้ว
เอาหมอนน่ะดิ เอาหมอนน่ะมาให้หมุน
ปล่อยมันโดด
เจ็บแมวบ่ หรือเจ็บหยัง
เจ็บ
เจ็บหลัง เศร้าแล้วบ่เจ็บท้องอันที่ว่ามันจับเบิ่งแข็งๆนะ
เออนั่งนั่งซะนั่งลง เศร้าแล้วว่าเจ็บแอวน่ะเศร้าแล้วบ่
เศร้าเลย
เออเป็นหยังสาวคิดว่ามันเป็นหยังจังเจ็บน่ะ
ไม่จักแล้วมันจะเจ็บเจ็บ
มันอยากเจ็บแล้วเจ็บบ่
โด
เออ
ไปเชียนเด็กกองกัดเลยแต่เด็ก
ที่คำก้าเนาะคนไทยอยู่เยอรมันพี่น้องเอ้ย มาแจ้งข่าวดีนางลอยเพิ่น ฝากเงินมาสมทบ เฮ็ดเฮือนให้น้องนี่แหละตามกำลังศรัทธา อ่ะสบายดีก่อน
สบายดี
ยังว่ายังเกาะ
ใกล้
ไก่
มันเว้าใกล้
ไก่เข้าไปข้างใน อย่าไปกินเด้อให้แมงวันลงสองตัวเลยหมดนะ
โด
ข่อยหากระปิดฝาใส่บงยาเพิ่นเปิดฝาไว้ดิ
เททิมรถ
เวลาจะกินบ่เบิดจะต้องปิดฝาไว้
เททิมเททิม
แมงวันจังบ่ลงไป
เชอะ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 ป้า เจ้าจะกินบ่นี่
นี่ขามันขาดนี่
แกะนี่
นี่ขามันขาด
สิไล่ไก่ให้
นี่ขามันขาด
จะคือบ่เงอะบ่ได้ขึ้นโลด เที่ยวแต่ขึ้นเที่ยวแต่ขึ้น
นี่มันขาดนี่
อิหยังขาด เอ้ากะขาดกะสร้างมันแล้วมันจังแทงได้
เจาะนี่
เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทผู้หนึ่งก็500 บาท เสียไว้เองบ่หรือให้ บ่าวลาวถือไว้เงินนี่
เจ้าหาและถือไว้
เจ้าถือไว้เนาะ
โดย
รู้จักอยู่ที่เงินก็ดี เจ้าออกมาให้จับซื่อๆเพราะแบบว่า เป็นขวัญไม้ขวัญมือ